สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถคันนี้ครับคันนี้ลูกค้ามาเดิมๆเลยนะครับผมต้องการเวลาเลข 11 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับผมคันนี้จะเป็นเครื่อง 1,900 นะครับ ตัวเก่าปี 2018 คันนี้เลขไมล์จะวิ่งอยู่ประมาณ 180,000 ละลูกค้ามาเดิมๆก็ เราก็จัดเทอร์โบเป็นสเต็ปเทอร์โบ F55 เลยนะครับ ผลิตภัณฑ์โตเกียวนะครับแคมซิ่งผลิตภัณฑ์โตเกียวนะครับผมหัวฉีด V1 ผลิตภัณฑ์โตเกียวนะครับ ไส้ปั๊มซิ่งผลิตภัณฑ์โตเกียวนะครับผม แล้วก็ ระบบน้ำมันนะครับผม แล้วก็มีชุดอินเตอร์วรวิทย์นะครับ แล้วก็หม้อน้ำพัดลมแผงแอร์นะครับ อันนี้ก็เบิกมาจากพี่เอกเจริญอินเตอร์ นะครับผม แล้วก็เก็บสายท่อแอร์เนียนๆเลยครับเป็นไงครับ ครับผมยังไงนะครับ แล้วคันนี้ก็จะต้องเพิ่มก็คือนะครับรถตรงเวลานะครับ ก็ต้องมีสวิตช์ burn นะครับนี่ครับ แต่สวิตช์ burn ยางนะครับ ก็คือเอาให้แบบว่าครบๆกันไปเลยทีเดียวนะครับผมมีเฟืองท้ายมีเต้นด้วยนะครับ เต้นเนี่ยก็จะไปช่วยให้ burn ยาง2ล้อนะครับเฟืองท้ายก็เราก็จะไปบิดทำให้รถมันเต็มเร็ว เพราะว่า 1,900 เครื่องมันเล็ก เราใส่เทอร์โบ F55 ด้วยนะครับ ก็สเต็ปนี้ก็ขับสนุกแล้วก็ remap นะครับจูน by แบงค์บ้านนาสำหรับนะครับช่วงล่างก็จะเป็น A-arm นะครับผมช่วงล่าง A-arm แล้วก็วอลคซีนะครับผมแล้วก็โช้คคู่ครับซูเปอร์เจนะครับผม ช่วงล่างมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ลูกค้ายังไม่ได้แปลงดุมมานะครับ เราก็ได้จัดแปลงดุม5รูครับจัดแปลงดุม5รูไปหมดเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผม ครับ ตรงหล่อๆประมาณนี้นะครับผมอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแค่นี้ก็คือ ไล่ข้างเต็มระบบเลยนะครับไม่ขาดอะไรแล้วนะครับ ก็ครบกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยว ไปดูนะครับไปวิ่งในสนามดูนะครับ ว่าวิ่งเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ